มีมะนาวโห่ไหมคะ หนูจะพาเด็กไปแข่งทำน้ำพริก ใช้วัตถุดิบหลักเป็นมะนาวโห่ค่ะ สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ แอดมิน เว็บไซต์ ไอลองเทล ดอท คอม ตลาดออนไลน์ของคนไทย เพื่อคนไทยทุกคนครับ ผมเพิ่งขึ้นมาจากสวน ลงไปปลูกมะละกอแขกดำได้มาสามต้นครับวันนี้ ตามสโลแกน อยากกินอะไรก็ปลูกสิ่งนั้น เศรษฐกิจไม่ดี สิ่งที่เราทำได้ คือลดรายจ่าย ก็ในเมื่อเราเพิ่มรายได้ไม่ได้นี่ครับ เราก็ต้องลดรายจ่าย การทำสวนสิ่งที่ดีตามมาคือเรื่องของสุขภาพนะครับ การได้ออกกำลังกาย แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์กลางสวน เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้ ต้องมีความตั้งใจพอสมควรทีเดียวครับ ยุคนี้เราสามารถ work from anywhere ทำงานที่ไหนก็ได้ work from anytime ทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ในเมื่อเทคโนโลยีนำเรามาถึงตรงนี้ได้ ผมว่าเราควรจะเอาข้อได้เปรียบของยุคสมัยมาใช้ให้เต็มที่นะครับ เมื่อเช้านี้ผมตื่นมาทั้งๆที่จริงๆก็ยังไม่อยากตื่นนะครับ แต่ว่าเสียงตามสาย เสียงดังมาก ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า มีช้างป่าเดินเข้ามาแถวๆชายหมู่บ้านสองเชือกครับ รู้สึกดีมากนะครับ ที่นี่ระบบนิเวศแบบนี้ คนกับช้าง อยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ เราไม่ต้องไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูช้างให้เสียตังค์เลยครับ หัวข้อหลักที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ มาเปิดร้านขายของออนไลน์ส่วนเว็บที่ผมทำก็คือเว็บ ไอลองเทล ดอท คอม เนี่ยครับ เว็บ ไอลองเทล ดอท คอม เป็นเว็บตลาดออนไลน์ของคนไทย ซึ่งก็ผมเนี่ยครับคนไทย และเป็นคนทำเป็น webmaster ทำเพื่อเพื่ออะไร เพื่อให้คนไทยได้มีแพลตฟอร์มของคนไทยเรากันเองนะครับ มีหลายคนบ่นว่าทุกวันนี้มีแต่แพลตฟอร์มของต่างชาติ ก็คนที่บ่น ผมก็งงเหมือนกันครับ เพราะเขาก็เคยทำแพลตฟอร์ม แต่เขาก็ขายขายทิ้ง แล้วไม่รู้เขาบ่นทำไมนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า โอ้ยไม่ต้องมาชวนหรอก ทุกวันนี้ฉันก็ขายของ อยู่บนโซเชียลอย่าง Facebook Instagram YouTube ไลน์ TikTok อยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะมากกว่านั้นอีก ขายบน Shopee Lazada ซึ่งก็ต้อง นับถือเลยครับว่าเพื่อนๆมีความเป็นคนที่ active ดีมากนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆ active เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง โดยมาเปิดร้านบน i longtail dot com ได้อีกที่หนึ่ง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมมีบทเรียน บทเรียนของผมเนี่ยบนโลกไซเบอร์ มันมีความเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่บนโลกไซเบอร์ จะเห็นว่ามันมีตั้งแต่ อะไร มีเว็บ ขายของออนไลน์เยอะมาก We Love Shopping ก็ปิดไปแล้ว Eleven อะไรนะ เว็บเกาหลีก็ปิดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเรานี่อย่าหวัง ว่าเออถ้าสมมุติเราขายของบน Shopee ดีวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ เราจะขายดี นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องมีช่องทางที่หลากหลาย ผมยกตัวอย่างอย่างเมื่อเช้านี้นะครับ คุณครูเปิ้ลทักผมมาทาง inbox คุณครู คุณครูเปิ้ลหามะม่วงหาวมะนาวโห่ เพื่อจะไปตำน้ำพริก โดยจะพาเด็กๆไปแข่งขัน ที่ในตัวจังหวัดครับ ผมแอบถามครูเปิ้ลเพื่อจะสำรวจดูว่า ครูเปิ้ล ค้นหา ผมเจอได้ไง ครูเปิ้ลบอกว่า ก็ค้นใน Google ให้ไปเจอใน Google ลิงก์เข้ามาที่เว็บ i longtail dot com แล้วจากลิงก์ แล้วจาก i longtail dot com ก็จะมีลิงก์ มาที่เพจ มะม่วงหาวมะนาวโห่สระแก้วอีกทอดหนึ่ง ฟังดูเยินเยอะนะครับ สลับซับซ้อนมันอะไรจะขนาดนั้น แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจครับ สิ่งที่เราสนใจก็คือ ลูกค้าคนซื้อของหาเราเจอเป็นใช้ได้ใช่ไหมครับ สรุปคือผมกำลังแนะนำเพื่อนๆว่า เราควรจะมีช่องทางขายที่หลากหลาย และ i long tail dot com ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงผู้ซื้อ เราทำ เอส อี โอ อย่างเข้มข้น ถ้าเพื่อนทำไม่เป็น หรือดู iLongTail ที่จริงแล้วเนี่ยสามารถป้อนข้อมูลได้ง่าย แต่ด้วยความที่เพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นเคย ทักผมมาทางเพจก็ได้นะครับ เพจ Facebook iLong slash iLongTail นะครับ หรือทาง ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ถ้าเพื่อนมีเพจอยู่แล้วมีสินค้าวางบนเพจแล้ว ส่งลิงก์เพจมาก็ได้ครับ ทางทางผมและทีมงานก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่ง จะเข้าไปตามข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลของเพื่อนมาวาง แล้วก็ลิงก์กลับเข้าไปที่เพจของเพื่อนอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือการเพิ่มช่องทางที่หลากหลายในการเข้าถึงข้อมูลสินค้าที่เพื่อนๆขาย ผมจริงๆแอบกระซิบนิดหนึ่งก็ได้ว่าที่ผมโพสต์ขายมะม่วงหาวมะนาวโห่ในหลากหลากหลายช่องทางเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมมีมะม่วงหาวมะนาวโห่แค่สองต้นเองที่ออกลูก แต่ เอส อี โอ การทำ ranking ให้ข้อมูลของเราขยับขึ้นไปลำดับต้นๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มะม่วงหาวมะนาวโห่อีก ห้าสิบ ต้น หกสิบ ต้น กำลังจะออกผลผลิตในอนาคต แน่นอนถึงวันนั้น การค้นหาด้วย Search Engine ต่างๆ น่าจะมีประสิทธิภาพ และหาผมเจอได้มากกว่าทุกวันนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ